ใครที่อยากแช่ออนเซ็นนะคะ เซฟคลิปนี้เก็บไว้ดูได้เลยค่ะ เพราะเราจะมาบอกข้อห้ามในการแช่ออนเซ็นกัน ซึ่งวันนี้นะคะเราอยู่กันที่สปาออนเซ็นของโรงแรม Staybridge Suites Bangkok Thonglor ค่ะ ข้อห้ามแรกนะคะก็คือไม่ควรที่จะแช่ออนเซ็นหลังจากที่เราดื่มแอลกอฮอล์ทานอาหารและออกกำลังกายนั่นเองค่ะ และที่สำคัญนะคะไม่ควรที่จะสวมใส่อะไรลงไปในบ่อออนเซ็น แต่สำหรับที่ Staybridge ทองหล่อเราอนุโลมให้ใส่ชุดว่ายน้ำลงไปค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ เราก็ควรที่จะล้างตัวก่อนลงบ่อออนเซ็นค่ะ ซึ่งที่นี่ก็มีให้บริการทั้งแบบฉบับญี่ปุ่นแท้ๆ อย่างการนั่งอาบน้ำแบบนี้นะคะ หรือถ้าใครต้องการแบบ private เราเองก็มีห้องอาบน้ำไว้ให้บริการทุกคนค่ะ และอีกหนึ่งข้อห้ามนะคะก็คือไม่ควรถืออะไรเลยแม้กระทั่งผ้าเช็ดตัวเนี่ยลงไปในบ่อออนเซ็นค่ะ ซึ่งสำหรับ Staybridge ทองหล่อเราก็มีบริการล็อกเกอร์ให้เก็บของนะคะ และยังมีข้อห้ามอื่นๆ อย่างเช่นคนที่มีรอยสักเนี่ยห้ามลงบ่อออนเซ็น และเราไม่ควรแช่ออนเซ็นเป็นเวลานานไม่ควรเกิน สาม ครั้งต่อวันค่ะ ห้ามปรับอุณหภูมิน้ำด้วยนะคะ ผู้เข้าพักทุกท่านสามารถสอบถามการใช้บริการออนเซ็นและซาวน่าได้ที่โรงแรมเลยนะคะ ใครมาพักที่ Staybridge ทองหล่ออย่าลืมมาใช้บริการนะ